ผู้มีรายได้น้อย เงินเดือนหนึ่งหมื่นบาท ไปหม่องไสก็ซื้อยาก มาหาป๋ายะซะ เอารถเก๋งหน่อยๆไปผ่อน สามพัน ฟรีดาวน์ส่งฮอดหน้าบ้าน บัตรประชาชนใบเดียวป๋ายะผู้รูปหล่อผู้หน้าตาดีผู้พี่จัดให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ทักทายกันครับ สวัสดีครับป๋ายะบ้านท่ารูปหล่อใจดีนะครับ มีเวลาให้ว่ายน้ำเป็นขับฟอร์รารี่ติดแก๊สจัดให้สำหรับพี่น้องขวัญใจคนจน ขวัญใจผู้มีรายได้หน่อย ขวัญใจผู้ทุกข์ผู้ยาก ต้องป๋ายะบ้านท่าพี่จัดให้ครับสำหรับพี่เลย รถเก๋งน้อยๆนิสสันมาร์ชเก๋งห้าประตู เอาไปทำงานก็ได้ เอาไปค้าเอาไปขายก็ได้ ข้างหลังขนของได้เบาะพับได้พี่น้องครับ รถแลนครับผมหลบแดดหลบฝน เดี๋ยวก็สีนาฝน เดี๋ยวก็นาฮ้อน เดี๋ยวก็นาหนาวนะครับ ขี่รถเครื่องไปนะครับ ตากแดดตากลมคันนี้ผ่อนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์นะ เอ้ยผ่อนผ่อนพอๆกับมอเตอร์ไซค์เวฟร้อยนะครับ เวฟร้อยเวฟร้อยยี่สิบห้ากับพันกับสามพันสี่พันแล้วนะครับ เอาอันนี้ไปเป็นหยังผ่อนแค่สามพันตลอดสัญญาฟรีดาวน์ส่งทั่วไทย เบิ้งรถครับผม ผ่อนถูกแล้วบ่แม่นรถบ่สวยรถบ่ดีเด้ป๋ายะนี่หาแต่รถดีมาขายให้พี่น้อง ต้องเป็นเก๋งนางฟ้ารถนางฟ้า ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันครับพี่น้องครับ รถสวยบางเดิมบ่เฉี่ยวบ่ชนบ่ตำบ่ตีลังกาบ่พลิกคว่ำบ่จมน้ำบ่ติดแก๊สภายนงภายในหอมสะอาดสดชื่น เหมือนเด็กน้อยอาบน้ำปะแป้งใหม่นะครับผมเหมือนเด็กน้อยอาบน้ำปะแป้งใหม่รถบ่มีบอนติ สีดำสวยๆฟรีดาวผ่อน สามพัน ตลอดสัญญาส่งฮอดหน้าบ้านนะ ออกรถศูนย์บาทครับ พี่น้องสิเฮ็ดอาชีพหยังก็ตาม ว่าแต่อยากได้รถทักเขามาสอบถามมาพูดคุยนำป๋าเดี๋ยวป๋าจัดให้พี่น้องนะ อยู่เหนือก็ซื้อได้กลางก็ซื้อได้ใต้ก็ซื้อได้ อยากได้รถคิดพ้อหน้าป๋ายะผู้รอรอผู้พี่จัดไปนะสปอยเลอร์หลัง ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนี่ดากเดิมท้ายเดิม บอกแล้วกว้างขวางสิขนเตาแก๊สขนมอเตอร์ไซค์ขนเครื่องปิกนงปิกนิก ขนอาหารขนเอียงไปก็ได้นี่เอาไปทำมาหากินเอาไปขายของนะครับ ไปตลาดนงตลาดนัดนี้เอาคันนี้ไปนะ ไปสร้างรายได้ไปสร้างเนื้อสร้างโตสร้างฝันสร้างอาชีพ พอมีกำลังมีเงินหลายๆแล้ว พี่น้องจังไปออกเอากระบะนั่นกระบะสิได้บรรทุกได้หลาย ไม่แสนน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์ผ่อนสามพันตลอดสัญญาพี่น้อง มาเบิงเอา มาเบิงเอา รถเก๋งนางฟ้า รถสวยสภาพน้องๆ ป้ายแดง รถไม่สวยป๋าบ่ขายพี่น้องเอ้ยนะครับ เบิ้งนี่ หัวนงหัวน็อตล่องแก้มซ้ายขวา ฝากระโปรงเดิมน็อตบ่มีห้อยไขห้อยแกะแม้แต่ตัวเดียว ออกรถศูนย์บาทส่งทั่วไทยนะครับผมอ้าวเป็นกำลังใจให้ป๋ายะนะครับ และกับทีมงาน พิมพ์ให้กำลังใจกันพิมพ์คำว่า โคตรสุด โคตรสุด โคตรสุดป๋ายะใจดีป๋ายะขวัญใจคนจนป๋ายะของแท้ กดแชร์ให้ป๋านำเด้อพี่น้องเด้อแจ๋ว